สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้อยู่กับเก๋เพชรยนต์ที่สาขาสุวินทวงศ์นะคะใครที่หารถใช้งานอยู่นะคะรถเก๋งที่มีความอึดถึกทนเก๋แนะนำสำหรับ Altis เลยนะคะมีตั้งแต่รุ่น หนึ่งจุดแปด นะคะแล้วก็รุ่น หนึ่งจุดหก นะคะเป็นรุ่น All New นะคะราคาประหยัดเลยราคาเริ่มต้น สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะใครหารถรุ่นนี้อยู่นะคะบอกได้เลยว่าคุ้มค่าสุดๆกับการใช้งานนะคะมีประวัติการเช็คศูนย์ตลอดนะคะลูกค้าสามารถเช็คศูนย์โตโยต้าได้นะคะแล้วก็รถหน่วยงานนะคะบางคันนะคะจะเป็นรถหน่วยงานข้อดีของรถหน่วยงานคือเช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดนั่นเองนะคะใครที่หารถใช้งานมาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะมาดูในส่วนของด้านนี้เลยนะคะสำหรับนะคะ Toyota Altis นะคะมาเริ่มกันที่คันแรกเลยนี่คันนี้เลยนะคะคันนี้นะคะก็จะเป็นตัว หนึ่งจุดหก จี นะคะสำหรับคันนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเองนะคะนี่คันนี้สวยเลยนะคะสีขาวใครหาอยู่นะได้รถปีใหม่นะคะจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวดูด้านใน นี่นะคะด้านในคุมโทนสีดำนะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบ นะคะด้านในเขาจะได้คุมโทนสีดำคันนี้เป็นรถหน่วยงานเช่นกันนะคะราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวดูด้านในกัน นี่นะคะด้านในห้องผู้โดยสารกว้างๆแล้วเบาะหนังสีดำนะคะเบาะยังใช้งานน้อยมากๆเลยนะใครสนใจคันนี้แจ้งเก๋ด่วนได้เลยนะคะสำหรับ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ นะคะคันนี้มาดูคันนี้กันต่อเลยนะคะสำหรับ Altis นะคะ Toyota Altis นะคะคันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ เช่นกันคันนี้นะคะด้านในคุมโทนด้วยสีดำราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนี่เลยนะคะได้เป็นรุ่น All New ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกได้เลยว่าสวยคุ้มค่าเช่นกันไมล์การใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะคะเลขไมล์ข้ามแสนเช็คระยะใหญ่เรียบร้อยนะคะด้านในของตัวรถนะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำให้มาแบบนี้เลยใครอยากได้เบาะหนังสีดำปี สองพันยี่สิบ นะคะด้านในได้คุมโทนสีดำทั้งหมดเลยนะใครสนใจคันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นได้ปี สองพันยี่สิบ ไปใช้งานนี่นะคะรถสวยสภาพเดิมแน่นอนนะคะไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆเลยนะคะมาดูกันต่อนะคะสำหรับคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะด้านในคุมโทนนะคะจะเป็นสีเบาะนะคะสี two-tone นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ หนึ่งจุดหก จี ปี สิบเก้า นะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โหราคาบอกได้เลยว่าอยู่ที่ลูกค้าชอบนะคะถ้าชอบแบบภายในเป็นสี two-tone นะเขาเป็นต้องเลือกเป็นปี สองพันสิบเก้า ราคาปี สิบเก้า กับ ยี่สิบ ไม่ต่างกันเลยนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน เท่านั้นนะสำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์การใช้งานแสนสี่นะคะมาดูด้านใน ด้านในคุมโทนเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นสี two-tone นะสำหรับตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีเทานี่นะคะ สีเทาสลับสีออกเบจนะคะ พวงมาลัย multifunction มานะคะ แล้วก็ตัว push start มีให้นะคะ หน้าจอเป็นเครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ใช้งานได้ปกตินะคะ คันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน กว่าบาทนะคะ ถ้าสนใจคันนี้ หนึ่งจุดหก จี แจ้งเก๋ได้เลยนะ รถสวยโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีที่ดูแลทำความสะอาดง่ายๆนะคะ ใช้ยังไงก็ไม่เก่านะคะ มาดูคันนี้กันต่อเลยสำหรับสีดำนะคะ คันนี้ราคาดีเลย คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดหก รุ่นรุ่น หนึ่งจุดแปด นะคะ เป็นตัวไฮบริดนะคะ สีดำคันนี้ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่แสนสามนะคะ เลขไมล์ข้ามแสนเช็คระยะใหญ่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คันนี้เดี๋ยวดูด้านในกันนะคะ คันนี้เป็นระบบแบบไฮบริดนะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอน อ่ะดูด้านในนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction หน้าจอมีให้พร้อมนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยนะ ได้เบาะแบบเอ่อเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ คันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน เท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจคันนี้แจ้งเก๋ได้เลยนะคะ มาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะคะ แล้วก็มาดูอีกคันนะคะ น่าสนใจสีเทาฟ้าคันนี้นะคะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นตัว หนึ่งจุดแปด ไฮบริดนะคะ หนึ่งจุดแปด ไฮบริดคันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์การใช้งานอยู่ที่แสนสอง เลขไมล์ข้ามแสนนะคะ เช็คระยะใหญ่เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ด้านในนะคะ คุมโทนด้วยสีดำนะคะ คุมโทนด้วยสีดำพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction มานะคะ push start มีให้พร้อมแล้วด้วยนะคะ ใครสนใจระบบแบบไฮบริดประหยัดน้ำมันประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กิโลลิตรเลยนะคะ ถ้าสนใจคันนี้นะคะก็สามารถแจ้งเก๋ได้เลยนะ มาดูคันนี้กันต่อนะคะสำหรับสีขาวนะคะ คันนี้จะเป็นรุ่น หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ รถปีใหม่อีกคันที่น่าสนใจนะคะสำหรับคันนี้ก็ราคาดีมากๆนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ข้อดีคือเช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน เดี๋ยวดูด้านในนี่ ได้เบาะหนังสีดำนะคะ รถที่มีความอึดถึกทนนะคะ เก๋แนะนำเลยใช้อันติสทนทานนะคะ ใช้กันเป็นล้านกิโลได้เลยนะ ด้านในห้องผู้โดยสารกว้างขวางนะคะ ให้ดูเลย อ่ะเป็นรถที่น่าใช้มากๆ คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ถ้าสนใจนะคะ คันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน เท่านั้นนะคะ มาดูกันต่อสำหรับอันติสนะคะ รถ โตโยต้าอันติสบอกได้เลยว่ารถสวยน่าใช้มากๆ เครื่องยนต์อึดถึกทนนะคะอ่ามาดูกันต่อสำหรับคันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด สปอร์ตนะคะ ราคา ห้าแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนที่ประมาณหมื่นกลมๆนะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลนะคะ อันไม่ใช่ หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งแสน หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะคะ คันนี้เลขไมล์ข้ามแสนเช็คระยะใหญ่เรียบร้อยนะคะ ให้ความสปอร์ตมานะ ได้เป็นแม็กมาด้วยนะคะ แม็กเดิมจากโรงงานโตโยต้าเลยนี่นะคะ ให้ดูเลย คือเพิ่มความหล่อมาให้นะคะแล้วได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะ เดี๋ยวดูด้านในกันนะคะ คันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่ด้านในนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะคะใครสนใจคันนี้นะคะ สอบถามข้อมูลเกดได้เลย มาดูรถตัวจริงมาได้นะคะ มาทดลองขับกันได้นะคะ นี่นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด สปอร์ตนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะคะ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สนใจคันนี้ทักเกดได้เลยนะคะ มาดูกันต่อฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นอันติสเช่นกัน คันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสำหรับคันนี้ หนึ่งจุดหก จี ปี สิบเก้า นะคะ ปี สิบเก้า กับราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นี่นะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะคะ ยิ่งอันติสนะคะ สามารถจัดยอดได้เต็มด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจปี สิบเก้า คันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ทักเกมาได้เลย เดี๋ยวไปดูหลายๆคันที่น่าสนใจ ด้านหลังก็มีนะคะ ด้านหลังก็มีนี่ปี สิบเก้า นะคะ แล้วก็มีสีดำนะคะ มีเยอะมากนะคะ เป็นรถที่น่าใช้จริงๆสำหรับอันติสนะคะ ปี สิบเก้า อีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้ก็ราคาพิเศษเช่นกันนะคะสำหรับคันนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์เขาอยู่ที่ เก้าหมื่น นะคะ เลขไมล์ เก้าหมื่น คันนี้นะคะ ใครสนใจก็แจ้งเก๋ได้เลขทะเบียน แปดเก้าสี่ศูนย์ นี้เลยนะคะ สีบรอนซ์เงินซึ่งดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะสำหรับสีดำคันนี้มาดูกัน นี่ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นอันติส หนึ่งจุดหก จี รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน กว่าบาทเท่านั้น นี่นะคะ เป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งเลยนะคะ ใครชอบรถสีดำเกดแนะนำเลยนะ ได้รถปีใหม่ด้วยนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้เลย เดี๋ยวดูด้านใน คุมโทนสีดำนะคะ คุ้มค่าสุดๆแล้วนะคะสำหรับ Toyota Altis นะคะ ได้รถปีใหม่ด้วยนะ คันนี้เลขไมล์แสนสี่เช็คระยะใหญ่เรียบร้อยนะคะ การเช็คระยะใหญ่นะคะ ลูกค้าจะ save cost ในเรื่องของการเช็คระยะไปเยอะเลยนะสำหรับอันติสนะคะ เช็คระยะใหญ่ราคาอยู่ที่ประมาณ แปดเก้าพัน แต่คันนี้เขาเช็คมาเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าก็ save cost ไปเยอะเลยนะ ถ้าสนใจยังไงนะคะ แจ้งเก๋ได้เลย มาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะคะ มาดูกันต่อนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นอันติสเช่นกันปี สิบเก้า นะคะสำหรับปี สิบเก้า สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นี่ราคาถูกเลยนะ คันนี้นะคะ ใครหาอยู่นะคะสำหรับอันติสราคาดีๆ คันนี้ สี่แส นสี่หมื่นเก้าพัน บาท ได้เป็นรุ่น หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สิบเก้า ได้รุ่น All New ด้วย จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ไปปลายๆถึง แปดพัน นะคะ ถ้าสนใจคันนี้ก็สามารถแจ้งเกได้เลยนะสำหรับปี สองพันสิบเก้า นะคะ มาดูกันต่อยังมี Altis ที่น่าสนใจนะคะสำหรับ Altis หนึ่งจุดหก จี คันนี้โอ้โหราคาดีกว่าเพื่อนอีก โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคันนี้ปี สองพันยี่สิบ แล้วขาย สี่แสนสองหมื่น ถูกกว่าคันเมื่อกี้นะ อยากจะนำเสนอมากๆเลยคันนี้นะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ได้ปี สองพันยี่สิบ ด้วย ไมล์การใช้งานอยู่ที่แสนเจ็ดนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะ เพราะเขาเช็คระยะใหญ่ตลอดนะคะเช็คระยะใหญ่เรียบร้อยนะคะ คันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ได้ปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะคะ ด้านในคุมโทนสีดำนะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ทักด่วนเลย ราคาพิเศษจริงนะคะ แล้วก็อย่างที่เกดแจ้งนะคะ รถปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ ราคาไม่ต่างกันนะคะ อยู่ที่ลูกค้าชอบนะคะ ว่าอยากได้ด้านในเป็นสีไหนนะคะ ถ้าอยากได้สีสีดำนะคะ เลือกปีเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบ ขึ้นไปอยากได้เป็นสี two-tone ก็เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับรุ่น All New นะ แต่คันนี้อยากจะแนะนำมากๆ เพราะราคาดีมากๆ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจสำหรับ Altis หนึ่งจุดหก จี แนะนำเลยนะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับปี สิบเก้า คันนี้ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แสนสี่กับราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน เช่นกันนะคะใครสนใจปี สิบเก้า ก็คันนี้นะคะ เลขทะเบียน หนึ่งเจ็ดหกเจ็ด เลขสวยเหมือนกันนะคะ ชอบแจ้งเกได้เลยนะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับฝั่งนี้ จะเป็น Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid High นะคะ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ได้เป็นรุ่น High เลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นระบบแบบไฮบริดนะคะ แล้วก็ดูแม็ก แม็กอย่างหล่อ ได้เป็นยางมิชลินด้วยนะคะ ข้อดีคือได้ยางใหม่ ได้แม็กสวยนะคะสภาพดีๆ โครงสร้างเดิมแบบนี้เลย คันนี้ไมล์การใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนกับ สองพัน อ่ะ คันนี้นะคะ เขาเก็บรายละเอียดอยู่เป็นรถเข้าใหม่นั่นเองนะคะ ใครสนใจ ใครสนใจสำหรับคันนี้นะคะ ทักแจ้งเกได้เลยนะคะ มาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะสำหรับคันนี้นะคะ ก็เป็นรถที่สวยน่าใช้อีกคันหนึ่งเลยนะคะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้นะคะ มาดูคันต่อสำหรับคันนี้ออกสีน้ำตาลเข้มนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด e Sport นะคะ เป็นตัวออปชั่นปี สิบเก้า นะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนี่ สีออกน้ำตาลนะคะ ใครสนใจนะคะสำหรับตัว หนึ่งจุดแปด e Sport Option นะคะ แนะนำเลยราคาดีเลยนะคะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เก้าพัน นะคะ ผ่อนประมาณ เก้าพัน เอ้ย แปดพัน นี่ แปดพัน เท่านั้นนะคะ เจ็ดพัน ไปปลายถึง แปดพัน นะคะ ด้านในนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำมาแบบนี้เลย พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน หน้าจอมีให้พร้อมเลยนะคะใครสนใจหน้าโฉม Minor Change คันนี้นะคะยังมีอยู่นะยังมีขายอยู่นะคะคันนี้ก็ถือว่าได้ราคาพิเศษมากสนใจคันนี้รีบทักเก๋ด่วนได้เลยนะคะมีโปรโมชั่นให้กับทุกท่านแน่นอนช่วงนี้นะคะแถมประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีไปเลยนะคะแล้วสะดวกมาชมรถตัวจริงสามารถมาที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะอยู่สาขาสุวินทวงศ์นะคะมาง่ายๆเลยนะคะเก๋ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะคะวันนี้นะคะมาแจกโปรโมชั่นพิเศษกันนะคะดูแลในเรื่องของยางดูแลในเรื่องของแบตนะคะแล้วก็แถมประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีนะคะก่อนรับรถ ทำสปาด้านนอกด้านในให้ด้วยนะคะไม่ต้องกังวลนะคะแล้วมีใบเซอร์ให้ด้วยนะคะมีช่างตรวจรถให้ด้วยนี่คือความมั่นใจของลูกค้านะคะที่ที่ตัดสินใจซื้อรถยนต์มือสองนะคะบอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนซื้อรถกับทางเพชรยนต์มี warranty หลังการขายให้ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋แน่นอนนะคะเก๋จะมารีวิวรถสวยๆราคาดีๆให้ชมกันอีกแน่นอนวันนี้เก๋ขอจบคลิปลงแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
อยากได้รถที่ดี มีคุณ